สวัสดีค่ะ ชื่อนักศึกษาแพทย์อาทิตยาปานอ่อนค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ก็รับทุนกับมูลนิธิ Thunphaet เพื่อผู้บูชามาปีนี้เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ก็รับทุนกับคุณอรทัยบุญเวียงค่ะ ก็ความรู้สึกที่ได้รับทุนนะคะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ได้นำเงินที่ได้ค่ะ เอามาใช้ในการศึกษา แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก็เงินทุนนี้ก็ช่วยในการใช้ชีวิตในมหาลัยได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นมากๆเลยค่ะ ซึ่งนอกจากได้รับทุนในวันที่รับทุนแล้วนะคะ ก็ได้มีการแบบว่าพูดคุยกับผู้รับทุน แล้วก็มีการติดต่อกันค่ะ ก็ถือว่าแบบว่าดีใจมากๆที่ถือว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบุญเวียงค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ออนะคะ มากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุนนี้ที่ได้นะคะ ก็นอกจากที่ว่านำมาใช้ในชีวิตมหาลัยแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าจะเป็นทุนที่ใช้ในการต่อยอดกับชีวิตแพทย์ในอนาคตได้ค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการเรียน แล้วก็ทำให้เติบโตไปเป็นแพทย์ที่ดีกับประชาชนแล้วก็คนรอบตัวได้ค่ะ